สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะครัวมาดามบ้านนอกบ้านนาวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำโรตีนะคะโรตีแบบฝรั่งเขานะคะนาซื้อแผ่นแป้งมาจากซูเปอร์บุ๊กซันข้างบ้านนะคะนี่ค่ะ เอาเนยใส่ลงไปนะคะกระทะ แล้วก็แผ่นแป้งนะคะแผ่นแป้งที่เราซื้อมานะคะนี่ค่ะมันจะเป็น แบบนี้นะคะ คล้ายๆแผ่นเอ่อแผ่นแป้งของมุสลิมเขานะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆลองซื้อมาทำค่ะ ใส่เนยลงไปในกระทะแล้วก็เราก็เอาไปนาบในกระทะนะคะ ให้มัน ร้อนแล้วก็ เหลืองหรือก็แล้วแต่ชอบอะค่ะชอบเหลือง หรือว่าชอบกรอบเราก็ จัดเอาเลยค่ะตาม นาบไว้ในกระทะเลยค่ะให้มัน เอ่อตามตาม ตามแบบที่เราชอบนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นาก็จะกลับไปกลับมาอย่างนี้นะคะลอง สังเกตดูว่ามัน ข้าง มันจะไม่ไหม้หรือว่า จะไหม้ยังเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราตอกไข่ลงไปเลยค่ะแล้วก็เกลี่ยนิดๆนิดๆให้ ให้ไข่เขาละลายนะคะ ลงบนแป้งเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราเดี๋ยวเราก็รออ่าสักพักให้ไข่มันสุกนะคะ แล้วก็ เอ่อต้องใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าถ้าใจร้อนมันจะไหม้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับนะคะ ถ้า สังเกตดูว่ามัน เนยมันน้อยเราก็ใส่เนยลงไปด้วยค่ะให้ให้มันเติมเติมข้างๆกระทะได้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วไข่เขาก็จะเริ่มแข็งตัวเห็นไหมคะ มันก็จะดังปุ๊ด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 ขึ้นมานะคะ แล้วก็ เราก็คอยเอาทัพพีเกลี่ยเกลี่ยให้มันนี่นะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะอุ้ย <laughs> นานไปหน่อยค่ะนี่ค่ะแล้วก็เบาเบาแก๊สหน่อยนะคะถ้าสังเกตดูว่า เขาจะเริ่มไหม้เราก็ เบาแก๊สค่ะไม่งั้นมันก็จะไม่สุกใช่ไหมคะมันก็จะไหม้ไปเลย เนี่ยค่ะ ถ้ากระทะแห้งเราก็เอาเนยเติมลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กลับด้านค่ะกลับด้านนั้นนำไข่ขึ้นมาก็ใส่ น้ำตาลค่ะเพื่อนๆตามใจชอบเราเลย ก็นมข้นค่ะนี่ นึกอยากกินนะคะเพื่อนๆแล้วก็เลยลองลองมาทำเนาะค่ะอะไรที่มัน ดัดแปลงได้แล้วก็ดัดแปลงเอาค่ะ แป้งอย่างเงี้ยซื้อมาสำเร็จอย่างเงี้ยอร่อยนะคะเพื่อนๆทำให้ สะดวกสบายค่ะ แล้วเราก็พันนะคะเพื่อนๆ พันแล้วก็เอาไปวางบนจานได้เลยค่ะ พันๆเลยค่ะแล้วก็ กินอย่างนี้แบบนี้ก็ทานได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เราก็ เอาไปวางแล้วก็เอาแผ่นต่อไปใส่ลงไปอีกค่ะ ถ้าชอบหวานก็เติมนมลงไปอีกค่ะ นี่ค่ะ นาทำให้ลูกอันหนึ่งของนาอันหนึ่งนะคะ <laughs> อร่อยนะคะเพื่อนๆลองทำค่ะนี่ค่ะง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องไปนั่งปั้นแป้งแป้งเขาก็มีนะคะแป้งฝรั่งเขานะคะ แต่นาไม่เอาค่ะก็เอาแบบนี้ที่ซื้อมาสำเร็จเลยค่ะแล้วเราก็มาทำเอาแบบนี้เลยค่ะประมาณประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ นาก็ลูกๆก็ชอบกินนะคะเพื่อนๆอันนี้ เขามันหอมนมนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลเนาะค่ะ แล้วก็แป้งก็หอมแล้วก็เราก็ใส่ไข่ลงไปด้วยแล้วก็หอมเนยนะคะเพื่อนๆอร่อยอร่อยค่ะ พอกินได้ค่ะ โรตีไก่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน <laughs> คลิปนี้วันนี้สวัสดีนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปกินโรตีก่อนค่ะบ๊ายบายจ้า